ร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโตเกียวด้วย
และยังได้รับรางวัลอันดับที่ สามสิบสาม สุดยอดร้านอาหารอร่อยในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย
โอ้โห มาถึงขนาดนี้แล้วจะไม่กินก็ไม่ได้ไหม どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも。キユ
kinyuud ดีนั่นเองนะคะ
はいはい。
วันนี้นะคะเกกมิจิเราจะพาทุกคนไปดูย่านคนรวยญี่ปุ่นนั่นเองทุกคน
はいよ。ね。
เดี๋ยวไปดูซิว่าย่านคนรวยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหน แต่ก่อนที่จะไปเราก็ต้องไปหาของกิน แล้ววันนี้เรารู้มาว่าย่านคนรวยญี่ปุ่นอย่างย่านนี้เนี่ยเขามีร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโตเกียวด้วย โอ้โห มาถึงขนาดนี้แล้วจะไม่กินก็ไม่ได้ไหม ไปกินกันก่อนแล้วค่อยไปดู ไปหิวแล้ว
行きました。
ร้าน HENRYSBURGER นะคะ จุดเด่นของร้านนี้คือเมนูวากิวเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ ที่เขาจะเลือกใช้วัตถุดิบพรีเมียม โดยใช้ patty เนื้อวากิวพันขนดำจากมิยาซากิ และเมนูใหม่อย่างวาตงเบอร์เกอร์หมูนั่นเองค่ะ ที่จะใช้หมูที่อร่อยที่สุดจากจังหวัดอิวาเตะ ที่ถูกรังสรรค์โดยเชฟนากาฮาระผู้เป็นเชฟชื่อดังของญี่ปุ่น และยังได้รับรางวัลผลโหวตอันดับที่ สามสิบสาม สุดยอดร้านอาหารอร่อยในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย จากเว็บไซต์ Opinionated About Dining อีกด้วยค่ะ
และร้าน HENRYSBURGER นะคะ เขาเปิดสาขาแรกที่ย่านไดคังยามะ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นั่นเองค่ะทุกคน และคราวนี้เชฟชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าคุณนากาฮาระเคนทาโร่นะคะ เขาเคยอาศัยอยู่ที่อเมริกาตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น และตอนที่เขาอยู่อเมริกาเนี่ยเขามีชื่อเล่นว่าเฮนรี่ เขาก็เลยเอาชื่อเล่นของเขาตอนที่อยู่อเมริกานั่นแหละมาเป็นชื่อร้านนี้นั่นเองนะคะ โดยเบอร์เกอร์ของร้านนี้นะคะ เขาตั้งใจที่จะรังสรรค์ให้แบบเรียบง่าย เพื่อที่จะดึงรสชาติความอร่อยของวัตถุดิบของแต่ละชนิดที่เขาคัดสรรออกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุด เอาเป็นว่าแค่เรารู้แค่เนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเบอร์เกอร์ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในโตเกียวเนี่ยรสชาติเนี่ยมาจากแบบ original ของเนื้ออาหารหรือว่าเนื้อวัตถุดิบนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อถึงขนาดนี้แล้วว่าเราก็จะต้องสั่งต้องกินไหมวันนี้นะคะ เราก็เลยตั้งใจที่จะมาสั่งเบอร์เกอร์เนื้อด้วยความเขามีเมนูใหม่แบบว่าสำหรับใครกินเนื้อไม่ได้ก็จะมีเบอร์เกอร์หมู เดี๋ยวเราจะสั่งทั้งสองเมนูมากินกันในวันนี้แบบจุกๆอยากจะกินเหมือนกันไว้ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในโตเกียวจะอร่อยขนาดไหนเมจิ
ないよ。
สั่งอะไรคะ
三、อันนี้กับอันนี้
โอ
อันนี้トリプルนะครับ
้ สุดยอดและเห็นเขามีเบียร์แบบเลิศๆด้วยใช่ไหมเอามาเลยนะ
ของกิน ใช่ เบียร์ด้วยใช่โย
นี่มาร้านนี้ใครกินเนื้อได้แนะนำ signature มากแล้วก็ใครกินเนื้อไม่ได้หมูไปพร้อมลุยวะ
ผม
อร่อยที่สุดในโตเกียวนะคะ
ได้
อันนี้คือชุดของกิ๊กนั่นเองนะคะที่สั่งมาของกิ๊กจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อแต่ไม่ได้เนื้อธรรมดาอันนี้เนี่ยจะเป็นวากิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเดี๋ยวเราไปลองกินวันนี้เนี่ยก็เลยมีเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่แล้วมีสลัดมีเบียร์เพื่อให้เข้ากับเบอร์เกอร์แต่มาทั้งทีอ่ะเราจะต้องกัดแบบใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้
โอ้โหสุดยอด
น่ากินปะ แน่นมากแบบ รับรองว่าสะใจแต่อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ได้กลิ่นปะกดปุ่มเดี๋ยวนี้กดปุ่มเปิดกลิ่นเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้ามีนี่คือคนดูทรมานอ่ะเพราะได้กินเฉยๆแต่จะไม่ได้กินจะต้องบินมากินญี่ปุ่นนะคะไปเดี๋ยวจะลองชิมให้ดู อืม อร่อยมากเนื้อแบบเนื้ออัดแน่นอ่ะได้ความแบบมีความแบบวากิวแบบจูซี่มากกัดเข้าไปนี่คือถึงเนื้อรสชาติเขาแบบนัวมากเลยนะทั้งขนมปังผักเนื้อทุกอย่างคือเข้ากันแล้วตัวซอสแบบฉ่ำรู้สึกว่าเวลากินเข้าไปแล้วอะไม่ได้รู้สึกว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแยกออกจากกันอะเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยอร่อยขอคำได้ไหม
ได้
อืม อร่อยมากตั้งแต่กินเบอร์เกอร์มานะสำหรับกิ๊กอะกิ๊กชอบที่นี่มากกิ๊กให้เป็นอันดับหนึ่งของกิ๊กเลยคือมีความแบบเนื้อชัดมากและที่สำคัญนะคะขนมปังที่เขาใช้นะคะเป็นขนมปังของร้านดังจากย่านทากาดาโนะบาบาอีกด้วยและที่สำคัญนี่ผักผักผักอย่างมะเขือเทศแล้วก็ผักเนี่ยเป็นผักเกรด เอ นั่นเองนะคะแต่ไฮไลท์ของที่นี่ที่แบบประทับใจมากตรงที่เขาใช้เนื้อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ผสมอย่างอื่นเข้าไปเลยปกติเวลาที่เราไปร้านเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยพวกเนื้อวากิวเนี่ยเขาจะมีการผสมอย่างอื่นพวกไข่พวกแป้งอะไรเงี้ยเข้าไปใช่ป่ะแต่ที่นี่คือไม่ผสมเป็นเนื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลากัดเข้าไปนะคะเราจะได้สัมผัสถึงรสชาติของเนื้ออย่างเต็มคำนั่นเองทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าอยากกินขอกินก่อนแล้วกัน สุดยอดฉ่ำๆแบบนี้นะคะคือและการปรุงรสของที่นี่นะคะเขาจะใช้เพียงแค่เกลือพริกไทยแล้วก็จะมีซอสแบบสูตรลับเฉพาะของเขาจริงๆตัวซอสเนี่ยแหละทุกคนที่จะเป็นตัวแบบว่าเชื่อมรสชาติของวัตถุดิบทั้งหมดเข้าหากันสังเกตไหมว่าเขาเนี่ยจะใช้วัตถุดิบที่ดีมาก
ดี
เนื้อก็ดีผักก็ดีขนมปังก็ดีรวมถึงตัวซอสอะไรต่างๆเนี่ยใช้น้อยมากอะแต่รสชาติออกมาแบบกลมกล่อมและดีมากๆตามสโลแกนของร้านเขานั่นก็คือเรียววากิวเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะแต่กินเบอร์เกอร์กินคู่กับอะไรล่ะเบียร์ไหมและเบียร์ของร้านนี้นะคะเขาจะเป็นเบียร์ของเขาด้วยนะนี่และที่สำคัญเบียร์นี้เนี่ยกิ๊บเพิ่งรู้มาเมื่อกี้เลยคือเป็นเบียร์ที่แบบปลูก
อืม
ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ผลิตที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเป็นเบียร์แบบ made in Japan เลยอะ
หอมมาก
หอมไหนจริงเหรอ หอมมากลองกินไหมคิดว่ามันเข้ากันมากเลยนะ อืม
โลโก้เบียร์
มาเบียร์กับเบียร์ครับเอาชนแก้วก่อน
เป็นยังไง
อืมต้องสั่งแพ็คคู่นะ
อืม
เขาเกิดมาคู่กันนะหอมมาก
หอมมากจริง
แล้วยิ่งพอกินเบียร์เนี้ยกินกับเบอร์เกอร์เนี้ยทุกคนเขาสามารถที่จะดึงรสชาติอะไรเงี้ยออกมาได้มากยิ่งขึ้นกินสามารถกินได้สองอันเลย
ๆโอ้โหดี
<laughs> ก็เรามันสายกินน่ะใช่ป่ะ เอามิจิคำไป
ลงไป
อืม อืม
วาตอมบาร์กา
ของมิจินะคะเป็นวาตงเบอร์เกอร์ก็คือเบอร์เกอร์หมูสำหรับใครที่กินเนื้อไม่ได้ที่นี่เนี่ยจะมีเบอร์เกอร์หมูด้วยแต่ไม่ใช่หมูแบบธรรมดาเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจะใช้หมูที่อร่อยที่สุดจากจังหวัดอิวาเตะนั่นเองนะคะเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะ
เนี่ย มี เนี่ยสุดยอดจริงๆ いただきます
อ่ะมิจิลองชิมสิ อืม
อร่อยมากเนื้อเป็น crispy นิดหนึ่งแล้วก็ซอสก็หวานเค็มพอดีอร่อยมาก
อืมชิมได้ไหม
ชิมได้สิ
ขอชิมหน่อยนี่เบอร์เกอร์หมูนะคะอันนี้เป็นเมนูใหม่แต่คิดว่าดีนะสมมติว่าถ้าร้านเบอร์เกอร์ไหนที่แบบมีแต่เนื้ออย่างเดียวอย่างเงี้ยบางทีสมมติเรามากับเพื่อนห้าคนบางสามคนกินเนื้อสองคนไม่กินอย่างเงี้ยก็มาด้วยกันไม่ได้ใช่ป่ะ
อันนี้เมนูใหม่นะ เนี่ย
แต่ถ้ามีทั้งเนื้อทั้งหมูอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้และที่สำคัญสามารถแชร์กันได้นะคะ
โอ้โห
ชิมเลยดิ
ได้ชิมชิม
อร่อยมาก
อร่อยมากจริง
คือคนละ feel กับเบอร์เกอร์เนื้อเลยนะแต่ว่าอร่อยแบบอีกแบบนึงเลยอะแล้วมีความแบบหมูแบบดีมาก
ๆอืม เนี่ย
texture หมูแบบชัดสุดยอด
สุดยอดมือก็อร่อยนะ
หมูก็อร่อยเดี๋ยวให้มิจิลองกินเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ
เนี่ย เนื้อด้วย
อืมคำใหญ่
อืม เนื้อก็อร่อย
ๆอร่อยเบอร์เกอร์เนื้อคือแบบฉ่ำแบบจุซี่มากอะบอกเลย
เนี่ย จูซี่มากจริงๆถ้ากินเนื้อได้กินเนื้อก่อนนะครับ
อร่อย
ใช่ potato ก็อร่อยนะครับ
อร่อยทุกเมนูเลยร้านนี้ทุกคนเอาจริงแต่กิ๊กชอบเป็นที่สุดแต่ดูท่าจะโดนมิจิแย่งเป็นที่เรียบร้อย
เนี่ย เป็นเซ็ต แนะนำกิน triple นะครับ
ใช่มาทั้งทีนะคะไหนจะนั่งรถไฟมานี่เราข้ามน้ำข้ามทะเลบินมาจากประเทศไทยเนาะ
อร่อย อืม
เราจะมากินแบบชิ้นเล็กๆไม่ได้เราก็ต้องกินแบบชิ้นใหญ่
อืม
ใครชอบ potato เขาจะมีสองแบบแต่กิ๊กชอบแบบนี้แบบรสชาติอร่อยอ่ะ
อืม
มีรสชาติแล้วด้วยนะจะมีแบบความใส่เกลือแล้วก็อะไรไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าอร่อยมากแล้วเข้าอ่ะ อืมเมื่อกี้สั่งสลัดมาด้วย สลัดเขาดีมากเลยนะทุกคนเขาจะใช้แบบผักแบบเกรดดีเลยนะคะอย่างพวกมะเขือผักอะไรต่างๆเนี่ยถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีคือก่อนที่จะมาเราก็แบบมีการทำการบ้านเนาะว่าทำไม
เนี่ย
เบอร์เกอร์ร้านนี้ถึงได้อร่อยที่สุดในโตเกียวยูทูบเบอร์ที่เกี่ยวกับสายอาหารของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ต่างๆประเทศอย่างเงี้ยมาที่นี่แบบเยอะมากจนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องมาปะมาปุ๊บได้ลองกินก็เลยรู้สึกว่าเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นอันดับหนึ่ง
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ของโตเกียวได้
สุดยอดจริงๆ
สุดยอด อร่อยอ่ะ อันนี้ก็อร่อย
เบียร์ก็อร่อยจริงเนาะ
เบียร์เขานะอธิบายแบบตามแบบภาษาบ้านๆเราเลยนะกิ๊กว่านะหอมมันเนี่ยมาอย่างแรกแล้วมีความแบบมันไม่ได้บาดคอคือเวลาดื่มลงไปแล้วก็ดื่มง่ายและที่สำคัญแบบกินแบบหอมละมุนมากๆ
もうอันนี้สุดยอดสุดหอมมากไม่เคยขนาดนี้
อืมไม่เคยเจอขนาดนี้
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้ของกิ๊กของมิจิหมู
มือก็อร่อยไม่เป็นไร
ไม่ส่งกลับคืนมาเลย
ใช่เชื่อไม่ได้นะ เนื้อก็อร่อย แต่เมนูใหม่วาตงก็อร่อย อร่อยสองอย่างครับ
อร่อยมากค่ะ
สลัดก็อร่อย
อืม
เบียร์ก็อร่อย
แบบอร่อยทุกอย่างเลยอะ
อืม
เบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์เนื้อ เบียร์สลัด potato คืออร่อยหมดเลยอะงงมากทำได้ไงวะ ชอบความแบบ เนื้อแบบ ถึงเครื่องอะ
อืม
อัดแน่นอร่อยขนาดไหนดู หมดไปแล้วจ้ะขวดแรก
ใช่
ขวดสองแล้ว อร่อย มันสายเราอยู่แล้วไม่ใช่สิเบอร์เกอร์ก็เหมาะกับสิ่งนี้อยู่แล้ว
เท่ากันกับปากอ่ะ
ใช่ ร้านนี้นะกิ๊กยกให้เป็น ร้านที่จะมากินซ้ำวันนี้นะคะกิ๊กมากินกันที่สาขาที่อยู่ที่ย่าน
自由が丘。
จิวเกาคะนั่นเองนะคะแต่ว่ายังมีสาขาอื่นด้วยนะอย่างสาขาแรกเนี่ยเขาจะอยู่ที่อะไรไม่ใช่
代官山。
ไดคังยามะก็สะดวกสาขาไหนก็สามารถที่จะไปกินสาขานั้นได้จริงๆก็คือแบบเดินทางแบบสะดวกสบายแต่ว่าเพิ่งรู้มาล่าสุดก็คือเขาจะกำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่ฮารันจูกุนั่นเองนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นแหล่งแบบ
โอ้โห ดีมาก
แฟชั่นแหล่งวัยรุ่นกันเลยทีเดียว เปิดสาขาใหม่เมื่อไหร่ กิ๊กจะไปกินที่สาขาใหม่ <laughs> ฮารันจูกุ
นี่
อร่อยอะ
อืมอร่อยจริงชอบมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อยากให้ทุกคนมากินมากนะคะใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโตเกียวนะคะแล้วก็สายวากิวนะกิ๊กแนะนำมากเบอร์เกอร์ร้านนี้คือแบบอร่อยจริงๆเดี๋ยวบอกชื่อร้านอีกครั้งหนึ่งร้านนี้มีชื่อว่า
นี่ แนะนำมาก สุดยอดจริงๆ
HENRYSBURGER นั่นเองนะคะสาขาที่กิ๊กกับมิจิมากินในวันนี้นะคะคือสาขาจิวเกากะนั่นเองนะคะแล้วก็หรือว่าใครจะไปสาขาแรกที่
代官山。
ไดคังยามะก็ได้แต่รู้สึกว่าถ้าฮารันจูกุเปิดเมื่อไหร่ต้องไปรู้สึกว่าเออด้วยความแบบฮารันจูกุแบบเดินทางง่ายเนาะแล้วก็เวลาแบบไปช้อปปิ้งไปอะไรเงี้ยอร่อยจนแบบว่าเฮ้ยมิจิเดี๋ยวเราต้องมากินอีกนะ
ต้องไป เนี่ย อร่อยมากนะครับ
ไปค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดูย่านคนรวยญี่ปุ่น แต่คิดดูนะว่าร้านเนี้ยอยู่ในย่านคนรวยญี่ปุ่นอ่ะคนรวยญี่ปุ่นเขากินกันนะ
นี่
เลิศแต่ราคาไม่แพงด้วยอยากให้มาทุกคนดูนี่ย่านคนรวยนะคะ อันนี้คือเขาขายแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าของน้องหมาตัดผมน้องหมาจ้าอลังการมาก โหดู ร้านใหญ่อลังการ สมกับย่านคนรวยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าชีวิตเนี่ยดีกว่าน้องกิ๊กอีกนะคะ <laughs> โอ้โหสวยเนาะมิจิ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ญี่ปุ่นเหรอเนี่ย
ญี่ปุ่นครับ
โอ้ อันนี้คืออะไรคะ shopping mall เหรอ
น่าจะ shopping mall แต่เมืองเวนิสนะครับ
เออคล้ายๆเวนิสทุกคนดูดิ เฮ้ย ในโตเกียวมีบรรยากาศแบบนี้ด้วยอ่ะ
น่ารักจัง
เออ มาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ โหบรรยากาศย่านนี้ สวยมาก
สวยมาก
อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นร้านถ่ายรูปทุกคน คนญี่ปุ่นนะคะ อย่างพวกแบบตอนเป็นเด็กๆ หรือว่าอายุ ยี่สิบ ที่เขาจะใส่ชุดกิโมโนอะไรพวกนี้เขาจะมีการถ่ายรูปจะมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ แต่ว่าไม่เคยเห็นร้านใหญ่แบบนี้
สุดยอดนะ
ย่านคนรวยอะไรก็จะดูแบบโออา สุดยอด สวยนะ
สวย
ทุกคน อันนี้คือบ้าน โรงจอดรถข้างบนแบบเหมือนมีเป็นลานด้าเป็นระเบียง อันนี้ให้ถ่ายคืออะไร เหมือนบ้านปะไม่จ้ะอันนี้คือคลินิก
สุดยอดนะ
หรูหรามาก
หรูหรามาก
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ เธอ เหมือนหลุดมาอยู่ฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> สวยเนาะ
สวยมาก
แล้วจะซื้อไปให้ใครอะมากับมิจิแล้วอะจะซื้อให้มิจิอย่างเงี้ยเหรอ สวยอะย่านนี้คือแบบเขาจะมีแต่พวกร้านค้าร้านอะไรที่แบบว่าเก๋ๆดูดีอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะ โอ้ยไม่เคยเห็นย่านอื่น เราเหมือนบ้านนอกเลยว่ะตอนเนี้ย ย่านนี้ดีนะ ใครที่แบบว่าอยากได้เสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าหรือว่าของกินอร่อยอร่อยนะคะ
ดีมาก
ดีมากเนี่ยข้างหลังของเรานะคะ จะเป็นสถานีรถไฟ
ใน
ออกจากสถานีรถไฟมาตรงนี้จะคล้ายๆกับถนนคนเดินทุกคน
นี่
เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีหลังคานะ แต่ว่าร้านค้าดูนี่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 เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยดูแบบสวยๆดูดีแบบเยอะมาก
นี่สวยมาก
แล้วก็พวกคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คือแบบมีคือเข้าใจเลยว่าอ๋อโอเคเก็ตและย่านคนรวยเขาเป็นแบบนี้นี่เองงี้สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
อากาศดี สวยนะอากาศดีมาก
จริงตอนนี้นะคะใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโตเกียวนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปย่านไหนดีเบื่อย่านเดิมๆแล้วย่านนี้เลยที่มีชื่อว่า
อืม 自由が丘
Jiyugaoka นะคะ ก็จะมีเป็นย่านจริงๆจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ถ้าถามคนญี่ปุ่นว่าเธอพักที่ย่านไหนล่ะ
อืม
และเขาพูดว่าบ้านฉันอยู่Jiyugaoka โอ้โหเท่านั้นเองแกเขาก็จะรู้ว่าโอ้โหคนรวยนั่นเองนะคะ
รวยมาก
ก็สามารถมาเดินได้จริงๆก็คือมีร้านค้าเยอะด้วยและที่สำคัญมีของกินอร่อยอร่อยเพียบรวมถึงเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโตเกียวก็อยู่ที่นี่อย่าลืมมากินกันเยอะๆนี่แนะนำขนาดนี้แล้วไม่มาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
อร่อยมาก นี่ นี่
ไปสำหรับวันนี้กลับบ้านละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย